เมืองจันทร์แล้วก็ไพบึงนะฮะ แล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะฮะ ที่ได้มาร่วมงาน และแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทุกท่านนะ ที่อยู่หน้าเวทีแล้วก็ที่อยู่หลังบ้านเห็นว่ามีไลฟ์สดด้วย
ไลฟ์สด
ครับ ท่านวิทยา แล้วก็สิ่งที่ท่านดร.เชิดศักดิ์สายทวินนะครับซึ่งเป็นเขยศรีสะเกษนี่ครับ พี่น้องกุยหรือส่วย
ครับ
นะครับลาวเยอแล้วก็เขมรนะครับนี่คือบรรพบุรุษให้พี่น้องลูกหลานได้พัฒนาและก็ต่อยอดอะไรที่สิ่งที่
นันทสารศรีสลัดกับ พระเทพวรมุนีวิบูลย์กัลยาโน อยากเล่าอย่างนี้นะครับลูกๆจากศรีสะเกษวิไลอยากเล่าให้ฟังว่า สมัยที่ผมเรียนอยู่ คือเรื่องในอดีตนะครับที่อยากนำมาเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบว่า ผมเองนั้นก็พูดมาตลอดสุรินทร์กับบุรีรัมย์ถ้าสวยก็ศรีสะเกษเท่านั้น นะครับกุยซุย
ลายน้อแก้มไปลายไปลายน้อแก้มไปลายละจังว่าเป็นบุญใหญ่ ละมี เย็น เป็นจังโพใส่แก้วรัก
เราจะไปอย่างไรในการขับเคลื่อนงานสภาธรรมโดยอาจารย์เชิดศักดิ์ท่านจะมาบนเวทีแห่งนี้สำหรับในโอกาสนี้ผมขอ โอ้ อนุบาลจะขึ้นก่อนเนาะ โอ้ขอขอบคุณ ท่าน โอ้ท่านผอ.สิทธิวัฒน์ท่าน
สองนะคะอำเภอกันทรลักษ์ ชื่อชุดการแสดงว่า ออนซอนดอกลำดวนค่ะ